สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังช้อนทองนะครับ วันนี้ก็เป็น คลิปที่แปดของเราแล้วนะครับ วันนี้พ่อควานจะ มาทำความสะอาดบ้านแม่ช้อนทองกันนะครับวันนี้ พ่อควานก็ตื่นแต่เช้าเลยครับวันนี้ นี่สร้างความคุ้นเคยให้แม่ช้อนทองด้วยนะครับวันนี้ ก็ สำหรับท่านใดที่ผ่านเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง พังช้อนทองนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งครั้งต่อไป ก็ฝาก ทุกท่านที่ผ่านเข้ามาด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้ว ก็คอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยนะครับ พ่อควานก็จะตอบคอมเมนต์จะพยายามตอบคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ที่แม่ๆ หรือท่านผู้ที่ผ่านเข้ามา ทุกคำคำไอ้ทุกคอมเมนต์นะครับถ้าถ้าคอมเมนต์ในที่พ่อควานไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะ ไม่ไม่ได้อ่านหรือว่าอ่านล่าช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเรา พ่อควานก็จะตั้งใจที่จะตอบทุกคอมเมนต์ที่แม่ๆ คอมเมนต์มานะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและต้องขออภัยด้วยนะครับที่ อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับเนื่องจากว่า พ่อควานก็มีภาระ ที่จะต้องดูแลแม่ช้อนทองนะครับบางทีต้องไปตัดหญ้านะครับทำความสะอาดบ้านให้น้องไอ้ให้แม่ช้อนทองนะขอไฟต้องพูดผิดบ่อยมากเลยครับวันนี้ <laughs> ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ <laughs> ต้องต้องขอไปนะวันนี้ ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับเพราะว่าต้องไปทำความสะอาดให้แม่บ้านช้อนทองนะครับก็เลยเสียงอาจจะสั่นๆไปหน่อยนะครับ <laughs> ต้องต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ มี แม่ช้อนทองของเรานิ่งมากนะครับหลังจากที่ได้รับ ยาบำรุงมา หนึ่งเข็มนะครับก็ รู้สึกว่า อยากอาหารมากขึ้นนะครับก็ พ่อควานต้องหายาหายามาเพิ่มให้นะครับเมื่อคืนก็ กินหญ้าแบบทั้งคืนนะครับโยนโยนทิ้งทิ้งให้นะครับ แม่ช้อนทองก็กินจนพุงพุงตึงเลยนะฮะ <laughs> ก็ เป็นคลิปที่แปดของเราแล้วนะครับซึ่ง เป็นช่องน้องใหม่ซึ่งผู้ติดตามก็ อย่างน้อยนะครับก็ขอความอนุเคราะห์ ท่านใดที่ผ่านเข้ามารับชม ช่วย กดติดตามแล้วก็แชร์ไปยังท่านอื่นๆเพื่อเข้ามารับชมคลิป ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใด พ่อควานก็ต้องขออภัย ทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งพ่อควานก็ถือว่าเป็นมือใหม่หัดทำนะครับ <laughs> อยากนำเสนออีกมิติหนึ่งหรือ อีกส่วนหนึ่งด้านหนึ่งของอแม่พังช้อนทองซึ่งเป็นช้างที่เชื่อง น่ารักและก็เป็นมิตรกับทุกคนในอีกมิติหนึ่งที่อยากให้นำเสนอให้ทุกท่านได้ ได้เห็นอีก ส่วนหนึ่งของช้างพัง ซึ่ง เขาเป็นช้างที่ที่พ่อควานเคยเลี้ยงมาครับ ก็เชือกนี้ถือว่าเชื่องมากครับ แล้วก็ เป็นมิตรกับทุกๆท่านมากครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะรู้จักกับแม่ช้อนทอง ก็สามารถมามามาดูได้นะครับ ที่บ้านขุนชัยทอง หมู่ที่สี่ตำบลหนองเรืออำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ มี สถานที่เป็นทุ่งนาโล่งนะครับ บ้านแม่ช้อนทองของเราบรรยากาศค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะครับ ก็สำหรับท่านใดที่แวะมาก็ แวะมาเยี่ยมได้นะครับ หรือผ่านมาทางทาง บ้านแม่ช้อนทองก็ สามารถ เข้ามาเยี่ยมแม่ช้อนทองได้นะครับ หรือท่านใดที่ เข้ามาแล้วไม่เจอก็สามารถโทรมาที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า สี่ หก ห้า ห้า สาม นะครับ เป็นเบอร์ของพ่อควานเองนะครับผม ถ้าอยากจะแวะเข้ามาขี่ไอ มาดูแม่ช้อนทองนะครับ ซึ่ง เด็กๆผู้ใหญ่ผู้ไอคนชราหรือว่าคนทั่วไปก็สามารถใกล้ชิดได้เพราะว่า แม่ช้อนทองของเรานี่เชื่องมากนะครับ เป็นมิตรกับทุกท่านเลยนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ แวะมาก็ สามารถ เข้ามา หาแม่ช้อนทองได้นะครับ พ่อควานยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ถึงเราจะมีผู้ติดตามน้อยแล้วก็เพิ่งลงคลิปได้ไม่กี่คลิปนะครับ แต่ว่าเราก็ยินดี ที่จะต้อนรับทุกท่าน เข้ามา ที่เข้ามาเยี่ยมชมแม่ช้อนทองนะครับ ก็ ท่านใดที่ชอบแล้วก็รักเกี่ยวกับช้างก็ เรียนเชิญแวะมารับชม ทางช่องแม่พังช้อนทอง หรือว่าเดินทางมาที่ บ้านของเรานะครับ ที่ บ้านขุนชัยทองตำบลหนองเรืออำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์หรือสามารถสอบถามรายละเอียดได้ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า สี่ หก ห้า ห้า สาม ซึ่งเป็นเบอร์โทรของพ่อควานนั่นเองนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาร่วม รับชม การนำเสนอ แม่พังช้อนทองในอีกมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะพยายาม ลงลงคลิปให้ท่านได้รับชมไปเรื่อยๆ แต่ว่าอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ซึ่ง พ่อควานก็อาจจะตัดต่อคลิปยังไม่คล่อง แล้วก็ ก็อาจจะเทคโนโลยีอาจจะอาจจะไม่ทันสมัยก็หรือทำยังไม่คล่องยังไง ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยทุกท่านด้วย ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่าน และก็สวัสดีครับผม